สวัสดีครับ วันนี้กูจะเปิด ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ กับการเอางานดองมาเปิด หลายคนอาจจะดูกันไปบ้างแล้วนะครับ ว่า เล่มนี้นะครับ ดาบพิฆาตอสูรฉบับพิเศษเล่มที่ 22 นะครับ มันมีอะไรไปบ้างนะครับ หลายคนอาจจะรู้ไปแล้วว่าข้างในมันมีอะไร ก็ เชิญดูกันเลย และสิ่งแรกที่เราเปิดออกมาเห็นก็คือ สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์รูปเนซึโกะ น่ารักน่ารัก ครับ เป็นกระดาษธรรมดาเลยครับ เป็นสติกเกอร์ธรรมดา เหมือนจะแถมมาต่างหาก ต่อมาเราก็จะเห็นข้างในนะครับ ห่อมาอย่างแน่นหนาแล้วก็สวยงามเลยทีเดียว ครับ เป็น รูปแบบของหน้าปกนะครับ จะมีความพิเศษยังไงนะฮะ เราก็จะเห็นแบบ เล่มใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ว่ามีเข็มกลัด 8 ชิ้น แล้วก็มี รายงานพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็มาดูข้างในกันเลยดีกว่า มันค่อนข้างจะ แน่นหนาจริงๆนะครับ ก็คือแกะยากหน่อยหนึ่ง ผมอยากจะแกะให้มันสมบูรณ์ที่สุด ครับ แล้วก็แกะเสร็จแล้วนะครับ จะมาดูข้างในกันเลย ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นปกเฉยๆนะครับ ไว้ปิด ก็ไม่มีอะไรเก็บไว้ สำหรับตัวหนังสือการ์ตูนตัวอันนี้ก็ เราก็จะไม่มีอะไรพูดนะครับเรามาดูที่เอกสารรายงานฉบับพิเศษ ของกลุ่มพิฆาตอสูรนะครับ อันนี้เป็นรายงานรู้สึกว่าผมจะพูดเรื่อง รายงานไปแล้วนะครับ นี่ก็ เป็นเล่มที่อยากอ่านนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายสักทีก็เลย ดองไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เข็มกลัดกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นกล่อง เป็นลักษณะเป็นกระดาษธรรมดาเลยนะครับเหมือน แถมของเล่นมาก่อนนะครับ กลับมาดูรายงานอีกที อันนี้ รู้สึกว่าอันนี้ผมจะเคยทำไปแล้วนะครับมันรู้สึกจะคล้ายๆกับ รายงาน อะไรสักอย่างเดี๋ยวไว้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าผมก็ลืมอันนั้นไปแล้วด้วย ครับก็จะมีเนี่ยรายละเอียดของตัวละครเหมือนกันนะครับ เป็นโมเมนต์ของตัวละครต่างๆนะครับ เป็นกระดาษพิมพ์ไม่มีสีเลยนะครับเป็น จะบอกว่าขาวดำก็ ประมาณนั้นนะครับกระดาษธรรมดาเลยเพื่อนๆ ครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นเนื้อหาเสริมนะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่ใช่แบบอันที่แล้วนะครับที่ผมเปิดไป กลับมาที่ เข็มกลัดของเรานะครับ ผมหวังกับ ชิ้นนี้ไว้มากเลย เพราะว่าไอ้สองเล่มที่มันเป็นพิเศษก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะพิเศษจริงๆนะครับ เรื่องของแถมข้างในจะสวยมาก เปิดมาข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นกระดาษลัง เขาใส่ไว้ข้างในเป็นแพ็คกันกระแทก แน่นหนานะครับแต่ผมว่ารายละเอียดของเข็มกลัดนี้มัน ส่วนตัวแล้วรู้สึกผิดหวังครับผิดหวังนิดหน่อย ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบและติดตามยังไงของมันก็ต้องมีนะครับ ของมันต้องมีนะครับ อยากจะแกะแต่อีกใจก็คือ แล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงไม่มีใครแกะออกมาติดเล่นนะครับ เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นเคลือบ มันมีพลาสติกหุ้มไว้อีกทีนะครับ มือคันซะแล้ว โอเค ก็ สำหรับเล่มนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆที่สนใจก็ ไปติดตามกันได้นะครับ